บทที่ 32 จริงๆแล้วมันคือเพื่อนเก่า ซูชิงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสงบสติอารมณ์นอกจากเสียงใบไม้ร่วงแล้วดูเหมือนเสียงน้ำไหลบนภูเขาระหว่างทางเธอไม่เห็นน้ำเลย แล้วเสียงน้ำไหลมาได้อย่างไร ซูชิงเดินมาสักพักและในที่สุดก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติสถานการณ์ตอนนี้ทำให้เธอรู้สึกถึงเดจาวูเธอเคยได้ยินมาว่าหมอศักดิ์สิทธิ์ที่มี ทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมถูกฝังอยู่ในสุสานขนาดใหญ่ตอนนั้นเธอยังเด็กและใจร้อน ดังนั้นเธอจึงติดตามทีมโบราณคดีนั้นโดยไม่ คาดคิดเธอได้พบกับรูปแบบที่ไม่มีใครสามารถเดินออกไปได้ทีมโบราณคดีศึกษาอยู่นานก่อนจะหาทางแกะรอยได้ในที่สุดเธอก็ได้รับ หนังสือทางการแพทย์มากมายเป็นเพราะหนังสือทางการแพทย์ที่เธอได้รับทักษะทางการแพทย์ที่ทำให้โลกตกใจในภายหลัง รูปแบบนี้เหมือนกับรูปแบบนั้นจริงๆเหรอเมื่อเธอเดินออกไปด้วยวิธีเดิมๆเธอเห็นบ้านพักสองชั้นเธออึ้งไปนาน วิลล่าที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้นเหมือนกับโลกเดิมของเธอทุกประการเป็นไปได้ไหมว่าเธอมีเพื่อนคนอื่นๆซูชิงเปิดประตูสู่ลานบ้านอย่าง ตื่นเต้นและเคาะประตูวิลล่าแต่ไม่มีการตอบสนองเป็นเวลานาน ไม่มีใครอยู่เหรอซูชิงผลักประตูอย่างระมัดระวังจริงๆแล้วมันไม่ได้ล็อกข้างในนั้นใหญ่มากแต่ก็ว่างเปล่าเช่นกันมีโซฟาในห้องโถง และกระจกใสควบคู่ไปกับการออกแบบภายนอกกลานภายในสวีชิงมั่นใจว่าเจ้าของวิลล่าแห่งนี้เป็นคนนอกอย่างเธอ อย่างไรก็ตามมีฝุ่นหนาบนเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่มานานแล้วซูชิงไม่ยอมแพ้ในที่สุดเธอก็เห็นสมุดบันทึกที่ สวยงามในห้องบนชั้นสองมีดินสออยู่ข้างๆสมุดบันทึกถูกเปิดออกและมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ เมื่อเห็นสิ่งนี้ซูชิงก็เดาได้ในใจแล้วเธอถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอ่านตั้งแต่ต้นจนจบมันเป็นเรื่องราวความรัก ที่น่าเศร้าและสวยงามและยังเกี่ยวกับเจ้าของวิลล่าหลังนี้ที่ไม่เต็มใจที่จะแยกจากโลกนี้ เจ้าของวิลล่าเป็นผู้หญิงชื่อหญิงจือเหยาเธอมาจากยุคของซูชิงบังเอิญอยู่ในวงการเดียวกันความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือหญิง จือเหยาเป็นหมอพิษที่ต่อสู้กับพิษด้วยพิษ ซูชิงรู้เพราะเธอได้ปฏิบัติต่อคนที่ถูกวางยาพิษโดยหญิงจือเหยานั่นเป็นครั้งแรกที่ซูชิงทำอะไรไม่ถูกอย่างไรก็ตามหลังจากที่ ซูชิง พยายามอย่างหนักเธอก็ยังช่วยชีวิตคนนั้นไว้ได้ในเวลานั้นซูชิงเริ่มติดต่อกับหญิงจือเหยามากขึ้นมันเป็นวิธีการสื่อสารที่แปลกหญิง จือเหยาวางยาพิษผู้คนและเธอก็ช่วยชีวิตพวกเขามันเหมือนกับว่าหญิงจือเหยากำลังแข่งขันกับเธอเพื่อดูว่าใครเก่งกว่าอย่างไรก็ตาม จู่ๆก็ไม่มีข่าวของหญิงจือเหยาปรากฏว่าหญิงจือเหยาได้มายังโลกนี้แล้ว เมื่อหญิงจือเหยามายังโลกนี้เธอได้พบกับชายคนหนึ่งและตกหลุมรักเขาเธอประสบกับสิ่งต่างๆมากมายเมื่อพวกเขาสามารถอยู่ ด้วยกันได้ในที่สุดหญิงจือเหยาก็ป่วยด้วยอาการป่วยระยะสุดท้ายเธอทำตัวเหินห่างจากคนรักเพราะกังวลว่าคนรักจะตามเธอไป เธอ มาที่นี่และสร้างวิลล่านี้ก่อนที่จะตายเพียงลำพัง หลังจากอ่านสิ่งนี้ซูชิงก็เงียบไปเป็นเวลานานตามคำแนะนำสุดท้ายของวันนั้นเธอเปิดลิ้นชักและหยิบจดหมายออกมามันถูกเขียนขึ้น สำหรับคนรักของเธออี้ชุนหลินเธอออกจากอี้ชุนหลินไปแล้ว7 ปีไม่มีใครรู้ว่าอี้ชุนหลินเป็นอย่างไรยิ่งถ้าเขายังรักเธออยู่ สมุดบันทึกของหญิงจือเหยาจะเปิดให้ผู้ถูกลิขิตเธอหวังว่าคนที่ถูกลิขิตจะช่วยส่งจดหมายนี้ให้อี้ชุนหลินและการชดใช้คือทุกอย่างใน คฤหาสน์หลังนี้ ซูชิงวางซองจดหมายลงเธอจะช่วยแต่เธอไม่แน่ใจเกี่ยวกับเวลาตามคำกล่าวของหญิงจือเหยาอี้ชุนหลินมีอัตลักษณ์ที่สูงส่งและมี สถานะสูงส่งเขาไม่ใช่คนที่เด็กสาวในหมู่บ้านอย่างเธอสามารถหาได้ซูชิงตระหนักว่ามีเทคนิคทางการแพทย์มากมายอยู่ภายใน และ แม้แต่คู่มือทักษะความสว่างมีไวน์หมักไวน์ดอกไม้และไวน์ผลไม้มากมายในห้องใต้ดินหลังจากฝนตกไม่กี่ปีรสชาติก็บริสุทธิ์มาก สิ่ง เหล่านี้มีค่าสำหรับ ซูชิง ซูชิงเดินต่อไปและตระหนักว่ามีอุปกรณ์ทางการแพทย์มากมายอยู่ที่นั่นหญิงจือเหยาต้องการรักษาตัวเองในตอนนั้นอย่างไรก็ตาม หญิงจือเหยาเป็นหมอพิษและทำอะไรไม่ถูกกับอาการป่วยของเธอถ้าซูชิงอยู่ที่นี่เธออาจมีโอกาสรอด หลังจากที่ซูชิงออกสำรวจวิลล่าเสร็จแล้วเธอก็ไปที่ด้านหลังของวิลล่าตามที่คาดไว้เธอเห็นหลุมฝังศพมีหมาป่าตัวหนึ่งที่กลายเป็น กระดูกข้างหลุมฝังศพแล้วนี่อาจเป็นสัตว์เลี้ยงที่มากับเธอในช่วงเวลาสุดท้ายของเธออย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าประหลาดใจของซูชิงมี ดอกไม้สดใสอยู่หน้าสุสานเป็นแบบที่ถอนไปไม่นานนี้เองหญิงจือเหยามาที่นี่คนเดียวหลังจากสร้างวิลล่าแล้วเธอได้ให้ยาแก่คนงาน ที่ทำให้เขาสูญเสียความทรงจำแล้วเกิดอะไรขึ้นกับหลุมฝังศพนี้และดอกไม้นี้ บทที่ 33 รับชายจากภูเขา ประสาทของซูชิงกระชับขึ้นเธอกังวลว่าจะมีใครอยู่ที่นี่ในวินาทีต่อมาเธอได้ยินเสียงหมาป่าหอนเธอหยิบผงน็อกเอาท์ในมือออกมา อย่างระมัดระวังลูกหมาป่าสีขาวเหมือนหิมะกระโดดออกมาดวงตาสีเขียวของมันจับจ้องไปที่ซูชิงขณะที่มันส่งเสียงหอนเตือน ซูชิงถอยหลังไปสองก้าวและการจ้องมองของหมาป่าตัวน้อยก็ไม่ดุร้ายอีกต่อไปสำหรับหมาป่าน้อยนั้นมีดอกไม้สีสดใสห้อยอยู่หน้าหลุม ฝังศพดวงตาของซูชิงกระพริบเมื่อเธอชี้ไปที่กองกระดูกหมาป่านี่แม่คุณเหรอหมาป่าตัวน้อยคร่ำครวญและแววตาของมันก็ดูอ่อนโยน ไม่แปลกใจคุณกับแม่เป็นคนฉลาดและเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์มากซูชิงรู้สึกประทับใจเธอลุกขึ้นยืนหลังจากนั้นครู่หนึ่งแล้วพูด ว่าลาก่อนฉันต้องกลับไปลูกๆของฉันยังรอฉันอยู่ หมาป่าตัวน้อยหอนราวกับว่าไม่อยากจากไปเพราะมันไม่เห็นใครมาเป็นเวลานานและรู้สึกเหงาเล็กน้อยจริงๆซูชิงคิดถึงการมาอีกครั้งเมื่อเธอว่างแน่นอนว่าเธอไม่กลัวว่าใครจะค้นพบสถานที่แห่งนี้ท้ายที่สุดผู้คนในหมู่บ้านต่างบอกว่าภูเขานี้มี อะไรน่าขนลุกพวกเขากล้าเลือกเฉพาะผักป่าที่อยู่รอบๆซูชิงไม่กล้าที่จะล่าช้าท้องฟ้าเกือบจะมืดและเธอก็เป็นห่วงลูกๆของเธอเธอเดินเร็วขึ้นและเร็วขึ้นและการหายใจของเธอก็ดังขึ้น ร่างกาย ของเธออ่อนแอเกินไปดูเหมือนว่าเธอจะลองใช้เทคนิคน้ำหนักเบาของหญิงจือเหยาได้จริงๆอย่างไรก็ตามทำไมเธอถึงหายใจหนัก มากไม่เหมือนเธอ ร่างกายของซูชิงสั่นทันทีทันใดนั้นเธอก็หันกลับมาและเห็นใบหน้าที่หล่อเหลาอย่างหาที่เปรียบมิได้ดวงตาของชายคนนั้นปิดจมูกสูงของ เขาเต็มไปด้วยเหงื่อริมฝีปากของเขาซีดจากการสูญเสียเลือดมากเกินไปเขาพิงต้นไม้และขมวดคิ้วเขาจับบาดแผลที่เลือดออกด้วยมือทั้ง สองและหอบอย่างหนักบุคคลนี้มีความโดดเด่นอย่างชัดเจนซูชิงมีความขัดแย้งเล็กน้อยเธอควรจะช่วยเขา เฮ้อซูชิงหยิบตะกร้ายาและเดินไปข้างหน้าเพื่อหยุดเลือดไหลเพราะเธอเป็นหมอ ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถทิ้งเขาไว้ในที่ซุ่มซ่ามได้ อย่างไรก็ตามในขณะที่ซูชิงกำลังจะกินยาฝ่ามือที่เย็นเยียบเย็นก็จับข้อเท้าของซูชิงความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ธรรมดาซูชิงเจ็บปวด มากจนน้ำตาไหลเธอรู้สึกเหมือนกระดูกของเธอกำลังจะแตก ในเวลานี้เธอรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งจากความแข็งแกร่งของบุคคลนี้ทำไมเขาถึงต้องการเธอเพื่อช่วยเขาเมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้เธอจึงพยายาม ดิ้นรนที่จะหลุดพ้นจากมือนั้นอย่างไรก็ตามจู่ๆคนนั้นก็ปล่อยมือและในชั่วพริบตาชายหนุ่มรูปงามคนนั้นก็ถูกซูชิงเตะลงเขา ปังชายคนนั้นลงจอดอุ๊ยชายคนนั้นคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่เฉียวหยานหุยจะเป็นลมเขากัดฟันและสาปแช่งผู้หญิงที่น่ารังเกียจคนนี้ถ้าเธอไม่อยากช่วยฉันก็ไม่ต้องช่วยฉัน ทำไมคุณถึงเตะฉันนอกจากนี้ผู้หญิงคนนี้ต้องมีความแค้นกับเขา เขาได้รับความเดือดร้อนถึง3 ครั้งในหมู่บ้านนี้แต่ท้ายที่สุดมันก็ เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้เสมอซูชิงพูดไม่ออก เธอไม่ได้ตั้งใจจริงๆในตอนนี้จู่ๆเขาก็เอื้อมมือออกไปนี่คือปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณของเธอ เธอมองไปที่ชายที่นิ่งและงงงวย เขา อาจจะตายได้จริงๆเหรอ ซูชิงคิดเกี่ยวกับมันและรีบวิ่งไปดูใบหน้าของชายหนุ่มรูปงามเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและหน้าผากของเขากระแทกเข้ากับหินทำให้ เลือดไหลเวียน ในขณะนั้นซูชิงมีเพียงความคิดเดียวเท่านั้นคนนี้น่าจะพิการเธอต้องช่วยเขาเธอไม่ต้องการถูกกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าคนตายซูชิงก้าวไป ข้างหน้าและจับชีพจรของเขาเธอเบิกตากว้างทันทีชีพจรของเขาค่อยๆหายไป ในท้ายที่สุดซูชิงไม่สนใจและรีบทำ CPR ให้เขาเขาอาจจะหยุดหายใจเมื่อชายคนนั้นหัวใจเต้นอีกครั้งในที่สุดซูชิงก็เริ่มปฏิบัติต่อเขา โชคดีที่เธอมีเข็มเงินอยู่กับเธอเสมอไม่อย่างนั้นเขาคงตายไปแล้ว หลังจากยุ่งอยู่พักหนึ่งซูชิงก็เหนื่อยมากจนเธอนั่งลงบนพื้นเธอมองดูบาดแผลบนหน้าผากของเขาและในที่สุดก็ลากชายที่เสียโฉมกลับ บ้านเมื่อเธอจากไปซูชิงรู้สึกดีใจเล็กน้อยที่เขากลิ้งไปไกลไม่อย่างนั้นเธอคงไม่สามารถขยับเขาได้จริงๆถ้าเฉียวหยานหุยยังคงมีสติและได้ยินเรื่องนี้เขาจะต้องโกรธตายอย่างแน่นอน เมื่อซูชิงลากชายคนหนึ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยเลือดที่บ้านแม่และลูกสาวของตระกูลบูก็ตกใจและถามอย่างประหม่าว่านี่ใคร ทำไม เขาถึงเต็มไปด้วยเลือดเราจะเดือดร้อนกันไหม ซูชิงไม่ตอบเพราะเธอเหนื่อยมากเธอโยนชายคนนั้นลงไปที่พื้นและไม่สนใจว่าเขาจะเลือดออกต่อไปหรือไม่เธอทำดีที่สุดแล้วจริงๆเธอ อธิบายอย่างใจเย็นฉันอุ้มเขาขึ้นบนภูเขาอะไรอูเสี่ยวอันตกใจมาก ป้าหวูก็มีสีหน้ากังวลเช่นกันคุณเป็นผู้หญิงที่มีลูก3 คนถ้าคุณรับผู้ชายคนนี้จะเป็น บทที่34เป็นคุณอีกแล้ว ซูชิงเยาะเย้ยตอนนี้ฉันมีชื่อเสียงอะไรบ้างในทุกยุคสมัยการตั้งครรภ์นอกสมรสเป็นเรื่องน่าละอาย และ ในยุคหลังกลับเป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งกว่าเธอมองดูสภาพอากาศภายนอกดูเหมือนว่าวันนี้เธอไม่สามารถเข้า เมืองได้ทั้งหมดเป็นความผิดของผู้ชายคนนั้นแม่ของเธอและคนอื่นๆคงจะกังวลใช่ไหมโชคดีที่เธอได้ให้ คำแนะนำไปแล้วดังนั้นอาการบาดเจ็บของซูเจียงซีก็ปกติดี ซูชิงคิดว่าคงจะดีถ้าเธอมาไปเมืองในตอนนี้เธอยังไม่ได้อ่านหนังสือที่เธอนำมาจากบ้านพักเลยทักษะการ ผลิตยาของหญิงจือเหยานั้นไม่มีใครเทียบได้เมื่อทำสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้วเธอจะเลี้ยงลูกคนเดียวได้อย่างมั่นใจ ยิ่งกว่านั้นชายคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเป็นไข้ในตอนกลางคืนอย่างแน่นอนถ้าเขาเสียชีวิตจากไข้และใน บ้านของเธอซูชิงคงจะรู้สึกผิดไม่มากก็น้อย ตอนนี้ป้าหวูกำลังช่วยดูแลเด็กๆเธอกลับไปพักผ่อนในตอนกลางคืนท้ายที่สุดแล้วกระท่อมฟางไม่สามารถ รองรับผู้คนได้อีกต่อไป ซูชิงต้องการโยนชายผู้นี้ไปนอนพร้อมกับแกะตัวเมียตัวนั้นแต่เธอกลัวว่าบาดแผลของเขาจะติดเชื้อ ดังนั้น เธอจึงทำได้เพียงโยนเขาลงบนพื้นเธอนอนบนเตียงและกอดเด็กๆในขณะที่นอนหลับสบาย ในช่วงเช้าตรู่เด็กๆร้องไห้ด้วยความหิวโหยซูชิงลากร่างกายที่อ่อนล้าของเธอให้อาหารและเปลี่ยนผ้าอ้อม ตัวเมียน้อยเลี้ยงลูก3คนยากจริงๆแน่นอนว่ามันก็ยากสำหรับเธอเช่นกัน ซูชิงมองไปที่ชายคนนั้นมันคงจะดีกว่าถ้าเธอไม่เห็นเขาเธอตกใจเมื่อเห็นใบหน้าที่ร้อนแรงของเขาถ้าคุณมี ไข้สูงและกลายเป็นคนโง่มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน พูดตามตรงซูชิงไม่ได้เป็นหมอที่เก่งในบางครั้งเพราะเธอไม่รู้ว่าจะดูแลผู้ป่วยอย่างไรควบคู่ไปกับความจริง ที่ว่าเธอเหนื่อยมากเธอจึงให้ยาชายเพื่อทำให้เย็นลงและตรวจเขาอีกครั้งอย่างไรก็ตามเธอก็ตื่นขึ้นในทันใด เมื่อพวกเขาอยู่บนภูเขาเธอไม่ได้ตรวจชีพจรของเขาอย่างระมัดระวังตอนนี้เธอตระหนักว่าชายผู้นี้เป็นชาย อัปลักษณ์ที่ตกลงไปในทุ่งนาของเธอในวันนั้น อย่างไรก็ตามถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้หยุดซูชิงจากการหันหลังกลับและกลับไปนอนเธอช่วยเขาได้2 ครั้ง แล้วเขาต้องขอบคุณผู้มีพระคุณของเขาเหนื่อยจริงๆในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาซูชิงไม่ได้ไปเมืองประการแรกเป็นเพราะเธอไม่ได้เตรียมการช่วยชีวิตใดๆประการที่2ชายคนนั้นจำเป็นต้องได้รับการดูแลและมีแค่อย่างต่อเนื่องซูชิงดูแลเขา 2-3 วันก่อนที่ อาการของเขาจะคงที่จากนั้นเธอก็ไปเมืองแน่นอนเธอต้องพาเด็กทั้ง3คนไปขึ้นเกวียนวัว มีสตรีวัยกลางคน 2-3 คนนั่งอยู่บนเกวียนวัวแล้วซูชิงลังเลเล็กน้อยแต่เธอยังคงเลี้ยงลูกๆขึ้นและมอบ เงินให้คนขับ20 หยวน คุณให้มากเกินไปคุณปู่นิวเป็นคนใจดีแม้ว่าซูชิงจะมีลูก3คนแต่เขาขอเพียงค่าโดยสารของซูชิง ลูก3คนของฉันครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นนี้ควรจ่ายค่าโดยสารของพวกเขาเนื่องจากซูชิงอยู่ที่นี่ เธอ จึงต้องการรวมเข้ากับหมู่บ้านนี้ คุณปู่หนิวยอมรับเธอเป็นคนรวยแล้วทำไมเธอถึงสนใจเรื่องค่าโดยสารเร็วเข้าทุกคนรีบ มาดาม หลินผู้เคยสนิทสนมกับครอบครัวซูมาโดยตลอดกล่าวด้วยท่าทางเย้ยหยัน ถูกต้องเราไม่รู้ว่าเธอกับเศรษฐีคนนั้นได้เงินมาได้อย่างไรลูกสะใภ้ของมาดามหลินก็พึมพำเช่นกัน สายตาของคนรอบข้างเปลี่ยนไปทันที ซูชิงเหลือบมองพวกเขาและไม่พูดอะไรผู้เฒ่าหลินและครอบครัวซูเป็นเพื่อนบ้านและมีความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งหมดเป็นเพราะลูกสาวของมาดามหลินหลิงไหลลูกชายคนที่5ของตระกูลซูที่รู้วิธีการอ่านซูเจียงจงรู้สึก ว่าชีวิตของลูกสาวของเธอจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในอนาคตและจะไม่ใช่ชาวนาอีกต่อไป ดังนั้นเธอ จึงรู้สึกไม่พอใจเช่นเดียวกับครอบครัว ซู อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้คิดอย่างรอบคอบตามวิธีการของตระกูลซูพวกเขาจะนึกถึงสาวๆในหมู่บ้านได้ อย่างไร ไม่มีใครบนเกวียนวัวช่วยซูชิงท้ายที่สุดพวกเขาเป็นผู้หญิงทั้งหมดอย่างไรก็ตามซูชิงแตกต่างออกไปเธอไม่ เพียงแต่ให้กำเนิดลูก3คนเท่านั้นแต่ลูกๆทุกคนก็สวยงามมากพวกเขาอิจฉาและอยากให้ซูชิงตาย แต่ไม่นานหลังจากนั้นเพื่อนบ้านอีกคนของตระกูลซูผู้เฒ่าหลี่ทันใดนั้นก็ดุว่าพวกที่พูดจาแหลมคม พวก เจ้าจะจากไปหรือไม่ ไม่มีใครพูดอะไรทุกคนรู้ว่าผู้เฒ่าหลินมีลิ้นที่แหลมคมถ้าเธอต้องการจะดุใครก็ไม่มีใครรอด คุณปู่หนิวรีบขับรถออกไปด้วยความเขินอายซูชิงมองไปที่ผู้เฒ่าหลี่เธอไม่คิดว่าเธอจะพูดแทนเธอ ซูชิงยิ้มมือของเธอขยับเล็กน้อยและผงสีขาวตกลงบนร่างของผู้เฒ่าหลินจากนั้นเธอก็เห็นผู้เฒ่าหลิน เอื้อม มือออกไปเกา แม่คะมีอะไรหรือเปล่าคะเฉียนหัวลูกสะใภ้ของมาดามหลินรู้สึกงงงวยหญิงชราคนนี้พยายามทำอะไร เธอเกือบผลักเธอลงไป ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันคันมากเร็วเข้าขูดมันให้ฉันมาดามหลินยังคงเกาอยู่ในท้ายที่สุดใบหน้าและ ร่างกายของเธอก็เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนซึ่งมีเลือดออกตลอดเวลาเธอดูดุร้ายและน่ากลัว